อ้าว วันนี้วันดี 18 อะไรนะ นี่ยังไง
186
186 186 นะครับ เป็นไงครับผมครับ วันนี้เขากำลังไหว้พระบูชาพระนะครับ ให้สุขีสุขขัง ให้สุขีสุขขัง เปิดแก๊สขึ้นแล้วเนาะ เบิ่ง
เคย
อ้าว กำลังเตรียมให้นะครับ เอาเสื้อขึ้นดีๆ คุณอะไรนี่ คนมีคนก็กินข้าวกับอะไร ป้อนน้องเหรอ โอ้ ป้อนน้องก็เป็นแม่ เอา อ้ำ อ้ำ ยำให้น้องนำได้ไหมล่ะ เคี้ยวด้วย <laughs> บดให้ด้วย อ้าว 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 นี่เห็นไหมนะครับ นับถือคุณพระคุณเจ้า
ปิดไฟสิ
ปิดไฟ ปิดไฟ
ตรงนี้
โทรศัพท์ไปดีๆ เร็วๆ นายยุไปไหน นายยุนะ อ้าว ใครเป็นเจ้าของวันเกิดกันแน่เนี่ย เสื้อแดงๆ มาแล้วครับ มาแล้วนี่ อ้าว เอาไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนเนอะ
เอ้ย เพิ่ง เอาใส่นี่ไปครับ
อ้าว สวดไหว้พระก่อน
ลูกกินข้าวก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แป๊บนึง หันหน้าเข้าไป
หันหน้ามาทางนี้ อ่ะ
ก็มาแล้ว
อ้าว พี่ถ่ายไว้ ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ อ้าว หนึ่ง เอา เดี๋ยวพ่อทำนี่อยู่ พ่อกำลัง
สองสาม
ได้ ได้
ร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลงลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เดี๋ยวนะเพิ่งนับ เอาอีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ้าว อธิษฐาน อธิษฐาน ชีวิตจงรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรง แข็งแข็ง แข็งแข็ง แรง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 นะครับ น้าเมอร์ครับ น้าเมอร์
เออ เปิดไฟ
น้องภรรยาครับ น้องภรรยา
เปิดทุกหลอดเลย
ขอให้สุขทั้งครอบครัวนะครับ สุขทั้งครอบครัวนะครับ ให้นะครับ สู้ๆ นะครับ
ขอบคุณพี่สาว พี่สาว
พี่สาว พี่สาวยังไม่เห็นหน้าเลยพี่สาว
ขอบคุณ ขอบคุณพี่สาวมาก ครับ ลุงเสก ลุงเสก
ครับผม ครับผม
โอเค โอเค โอเค
ครับ นี่คนนี้ครับ อ้าว ไปหาอะไรมาแบ่งให้นะครับ
หาไปแล้วไหม
อ้าว ต้องสู้นะครับ ชีวิตนะครับ สู้ๆ นะครับผม อ้าว แบ่งเค้ก แบ่งเค้กให้เด็กๆ พี่เอ้ย เอาไว้พี่เอ้ยหน่อย พี่เอ้ย พี่เอ้ยบ่ได้มาเพราะว่า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ทั้งครอบครัว ขอให้ชีวิต 186
นั่น
เลขทะเบียนรถยังก็
186
บ่ เลขทะเบียนรถ 789 87
8789
แม่นบ่ 8789 ครับ 8789 จำไว้ให้ดีครับ วนๆ เวียนๆ อยู่แถวนั้นแหละครับ
ก็ 97
อ่ะ อ๋อ แปด
อายุ
เออ เมื่อหันก็ออกนี่เนาะ
คืออายุ
อ้าว นะครับ อายุครบ 23 ปีนะครับ
ประมาณนั้น
บวกกับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ บวกกับอีก 14 ปีก็ประมาณนี้ <laughs> 24 ปีนะครับ บวก
พ่อ 48 แล้ว
แล้วบวกอีกเนาะ บวกอีก 23 บวก 25
ว่ากี่ขวบแล้วเนี่ย
ฟีฟ่าเท่าไหร่แล้วฮะ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันดี เป็นวันคล้ายวันเกิด
อันนี้
ของนะครับ น้าเมอร์ น้าเมอร์นะครับ
บ่าย
เอา
เขาก็เปิดบ่าย
ชีวิตนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ขอให้ใจสู้แค่นั้นครับ รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บนะครับ รักนะ
ยังส่งอยู่
ด้วยความจริงใจนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ น้องอิมเมจ น้องฟีฟ่า น้อง
บ่าย
พี่เอื้อยก็อันเฮ็ดธุระอยู่งานอยู่เลยบ่ได้มา ว่าหันว่าสิมาเลยดิ ฟีฟ่า ฟีฟ่า
โอ้ เหตุการณ์แบบนี้ก็เลยบ่อยากยาก
บ่เป็นหยัง อย่าไปซีเรียส นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ
นี่นะ
โอ้ นะครับ ช่วงนี้มันต้องปลอดภัยครับ ต้องไม่ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทนะครับ เราทำมินิ มินิครับ มินิ มินินะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ
ไปบ่ายคือกัน
เปลี่ยนแปลงได้ครับชีวิตนะครับ เปลี่ยนแปลง ใจสู้นะครับ
บ่ายโมง
ใจสู้นะครับ
เที่ยงครึ่ง
ปลาเกียวนะครับ ปลาเกียว
ปลาเกียว
เอาขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้นะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ยิ้มหล่อ
รุ่งเรือง รุ่งเรือง
ไอ้เย่พิง
ท่าเต้นยังไงนะ ท่าเต้น
พอดีนะ ไอ้เย่พิงแล้วนะ ก็พอแล้ว